เกิดเป็นมนุษย์ผู้มีบุญวาสนาผู้มีความโชคดีค่ะ หลวงพ่อสมภพโชติปัญโญท่านได้เทศในเรื่องของความโชคดีของมนุษย์ค่ะ ไปร่วมรับฟังพร้อมๆกันค่ะ
พี่น้องทั้งหลายเราเกิดมาในโลกนี้นั้นเป็นบุญของเราหนักหนา พระพุทธเจ้าว่าฉันทังภิกขเวปาตุภโวทุลโภโลกัสมิง การได้ เกิดมาในโลกนี้มันหายากหกประการ ถ้าหากไม่มีบุญจะไม่ได้พบผ่านสิ่งเหล่านี้ คือหนึ่งได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว <coughs> ได้พบศาสนาของพระพุทธเจ้า ดังกล่าวแล้วเมื่อวาน เมืองฝรั่งแสนจะเจริญรุ่งเรือง แต่ก็ไม่มีพุทธศาสนา การได้เกิดมาพบแผ่นดินอันประเสริฐ ที่เรียกว่าแผ่นดินอันประเสริฐ คือแผ่นดินมีพระพุทธศาสนา มีพระรัตนตรัย อริยายตเนปัจจาชาโต ทุลโภโลกัสมิง มองหายาอยู่มันไม่เห็น เขาเอาหนีจากที่นี่ทุกทีได้ขอไว้ <coughs> มันไอ เกิดมาพบอริยชาติ อริยแผ่นดินอันประเสริฐ <coughs> เปิดเป็นไหม เปิดขวด ทุลโภโลกสมิง เป็นสิ่งที่ได้มาโดยยาก ถ้าหากไม่มีบุญได้สั่งสมไว้ก่อน พวกเราได้มีบุญได้สั่งสมเอาไว้ เกิดมาตาไม่บอดหูไม่หนวก อินทรีเยนะอเวกลตา ทุลภาโลกสมิง เกิดมาพบแผ่นดินอันประเสริฐมีศาสนาของพระพุทธเจ้าแล้ว ตาไม่บอดหูไม่หนวกมีอินทรีย์ครบถ้วน ชื่อว่าเป็นบุญใจยิ่งหนักหนา อาตมาเคยถามคนตาบอดอยู่บ่อย เมื่อยามหลับฝันเคยฝันไหม ตาบอดบอกว่าฝันแต่ไม่เห็นอะไร ฝันก็บอดอย่างเก่า อาภัพคับแค้นแท้ๆ พวกเราฝันกลางคืนก็ไม่ได้เอาไฟฉายไว้ส่องยามฝัน กลางคืนก็เห็นหุง บุญหลายปานนี่ตัวสมวาว่ามีบุญ ต่อมาอีก เกิดมาเป็นผู้มีปัญญา ไม่เป็นบ้าเป็นใบ้ เกิดมาไม่เป็นใบ้บ้าปัญญาสาม เป็นคนมีปัญญาอยู่รู้จักบาปจักบุญ มันเริ่มจะรวน ขอน้ำใสๆกินหน่อยเถอะมะ พวกเราฟังเทศก็เข้าใจ ฟังธรรมก็เข้าใจ มีจิตใจพอจะฟังรู้ดูออก ว่าบาปมีบุญมี ว่านรกมีสวรรค์มี นี้เป็นบุญของเรานักหนา ถ้าผู้ใดไม่เชื่อว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีชาตินี้ชาติก่อนชาติหน้ามี บุคคลนั้นชื่อว่าเป็นคนตาบอด พระพุทธเจ้าทรงตรัสเอาไว้ในเรื่องคนมีตา พระองค์ทรงกล่าวว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายมนุษย์ในโลกนี้มีอยู่สามจำพวก พวกหนึ่งคือพวกตาเดียว มีอยู่ในโลกนี้ <coughs> สอง พวกตาบอด ทั้งสองตามีอยู่ในโลกนี้ สามคนตาดี ทั้งสองตาก็มีอยู่ในโลกนี้ พวกคนตาบอด พวกคนตาเดียว พวกคนสองตา เป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายคนบางคนในโลกนี้เกิดมา มีอินทรีย์ครบถ้วนตาไม่บอดหูไม่หนวกเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์ แต่มีจิตใจมีปัญญาเพียงแสวงหาโภคทรัพย์สมบัติข้าวของเงินทอง มาเลี้ยงดูตนเองบุตรภรรยาสามีทาสกรรมกรฉลาดในการหาทรัพย์สมบัติ ร่ำรวยถูกทำก็เอาไม่ถูกทำก็เอาขอให้ได้ เขาแสวงหาผิดทางก็เอาถูกทางก็เอากลายเป็นผู้ร่ำรวย แต่เขาไม่เชื่อว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์นี้มีชาตินี้ชาติก่อนมีชาติหน้ามีกรรมดีกรรมชั่ว ให้ผลตนเองทำตนเองจะพึงได้รับ เขาไม่มีความคิดอย่างนั้นเขาไม่มีความเชื่ออย่างนั้น <coughs> ไม่ขวนขวายแสวงหาสิ่งใดเป็นบุญเป็นกุศลไม่แสวงหาความถูกต้องชอบธรรมไม่รู้จักละเว้นสิ่งที่ชั่วช้าเลวทราม เรากล่าวว่าเขาเป็นคนตาเดียว เลี้ยวหามองหาแสวงหาค้นหาพบเห็นแต่ทรัพย์สมบัติโภคทรัพย์ภายนอก กายสะเพทังปรัมมรณาทุกขติงโลกังอุปชติเมื่อแตกกายทำลายขันธ์แล้ว เขาไปอุบัติขึ้นในทุกขติ วินิบาตตกลงไปสู่โลกที่ชั่วอีกไปตก นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย คนตาบอดเป็นไฉน <coughs> บางคนในโลกนี้เกิดมาเป็นผู้คนโดยสมบูรณ์ตาก็ไม่บอดหูก็ไม่หนวกภายนอกมีอินทรีย์ครบถ้วน แต่เขาเป็นคนพ่ายแพ้แสวงหาทรัพย์สมบัติโภคทรัพย์ภายนอกก็ยากไร้ขัดสนจนตรอกมีชีวิตอยู่อย่างอาภัพคับแค้น เป็นคนยากไร้ขอทาน ประกอบแต่กรรมบาปหยาบช้า เกิดมาเป็นคนยากจนวนเวียนอยู่ในกรรมบาปอันลามกไม่สนใจแสวงหาว่าสิ่งใดเป็นกุศลสิ่งใดเป็นกัลยาณธรรม ทั้งไม่มีปัญญาแสวงหาโภคทรัพย์ตนเองก็เป็นคนยากไร้จิตใจที่มีอยู่ก็ไม่สนใจแสวงหา กัลยาณธรรมบาปบุญคุณโทษประโยชน์และมิใช่ประโยชน์อื่นใดกรรมดีกรรมชั่วชาติก่อนชาติหน้านรกสวรรค์ไม่มีในความรู้สึกของเขาเรื่องบุญเรื่องกุศล เขาเปรียบเสมือนคนตาบอดทั้งสองข้างมืดมาแล้วก็มืดไป มืดมาแล้วก็มืดไปเหมือนเดินจากป่าสู่ป่าเดินออกมาจากโคลนตมย่ำลงไปสู่โคลนตม อยู่ในโลกนี้ก็เป็นทุกข์ นอกจากเป็นทุกข์แล้วก็ก่อกรรมทำเข็ญก่อเวรสร้างกรรมให้แก่คนอื่นแก่พ่อแม่พี่น้องเดือดร้อนวุ่นวายไปด้วย แต่กายทำลายขันธ์ก็ไปอุบัติเกิดขึ้นในทุกขติวินิบาตอันต่ำช้า นี้คือคนตาบอด ดูก่อนภิกษุทั้งหลายคนบางคนในโลกนี้ เกิดมามีอินทรีย์ครบถ้วนเกิดมาพบพระรัตนตรัยเกิดมาพบแผ่นดินอันประเสริฐ เกิดมาไม่ใบ้บ้าปัญญาสามทั้งเป็นผู้มีความสนใจฝักใฝ่ในกุศลธรรม กุศลธรรมฉันโททุลโภโลกัสมิงสิ่งที่หาได้ยากในโลก คือความเป็นผู้ฝักใฝ่พอใจในกุศลธรรม เขามีความฉลาดมีความสามารถแสวงหาโภคทรัพย์ ด้วยความบริสุทธิ์ ด้วยกำลังแขนด้วยหยาดเหงื่อแรงงานด้วยความถูกต้อง ร่ำรวยมั่งคั่งด้วยโภคะเลี้ยงตนเองเลี้ยงมารดาบิดาเลี้ยงทาสกรรมกร หลังจากนั้นเขารู้จัก <coughs> ตั้งทักขิณาทานอันสูงส่งไว้ในหมู่สมณพราหมณ์ผู้ทรงศีลอันเป็นไปเพื่อประโยชน์และเป็นที่ตั้งแห่งอารมณ์อันเลิศเป็นไปเพื่อเกื้อกูลแก่สวรรค์ เมื่อเขาแตกกายทำลายขันธ์กายสเพทังปรมมรณาสุขติงโลกังอุปชติแตกกายทำลายขันธ์แล้วไปอุบัติเกิดขึ้นในสุคติ นันทิโตเทวโลกัสมิงโมทันติกามิกามิโน พลั่งพร้อมด้วยสิ่งที่ปรารถนาน่ายินดีอันเป็นทิพย์เพลิดเพลินอยู่ในเทวโลก เมื่อหมดบุญจากเทวโลกมาเกิดยังโลกมนุษย์ก็เป็นบุคคลอันอยู่ในตระกูลสูง มีร่างกายงดงามมั่งคั่งไปด้วยโภคะทั้งไม่ประมาท เมื่อมีโภคะแล้วเขาก็ไม่ลุ่มหลงใช้ทรัพย์นั้นให้เป็นประโยชน์เป็นอุปกรณ์แก่การสร้างคุณงามความดี ทรัพย์ของเขากลายเป็นเครื่องมือกระทำให้เกิดสิ่งที่ดีที่งามเข้าถึงสิ่งที่ดีที่งามพัฒนาคุณภาพจิตใจ ให้ดีให้งามให้สูงขึ้นอุโภวิชยปฏิปันโนโลเกโหติ เขาปฏิบัติตนมีชัยชนะในโลกทั้งสองทั้งโลกนี้และโลกหน้า นี้แลเรากล่าวว่าคนสองตา <coughs> ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพึงหลีกเว้นคนตาบอด พึงหลีกให้ไกลคนตาเดียว จงคบเสพกับคนสองตา พวกเรามาวันนี้ทำบุญด้วยทานทำบุญด้วยศีลทำบุญด้วยเจริญภาวนาซึ่งเป็น พรหมจรรย์ฝ่ายฆราวาสในศาสนานี้ โยมบางคนเสียสละเวลาอาตมาขออภัยออกชื่อบางก็ได้ คุณโยมทวีมัทุรสจากกรุงเทพมหานคร ปีกายก็มาปฏิบัติธรรม จนจบ พาคุณแม่คุณยายพา บุตรภรรยามาทำบุญยังไม่แก่ไม่เฒ่านั่นเป็นคนสองตา ทำบุญแล้วมาเจริญสมาธิภาวนานะ คงจะไม่มีใครรู้จักท่านผู้นี้ท่านนั่งสมาธิเฉยเช้ามาก็เห็นเย็นมาก็เห็นเอารถมาจอดไว้ ปีนี้มาซื้อเทปมาเป็นเป็นพันเป็นสองพันมาถวายไว้ นั่นเป็นผู้ไม่อยากจะมีชื่อเสียงแต่มันก็มีเองปิดทองหลังพระอยู่ตรงนั้นเป็นผู้ช่วยเข็นกงล้อแห่งพระธรรมเรียกว่าธรรมปริกิตนะ คือช่วยกันโปรยหว่านกระแสแห่งธรรม เป็นทานชนิดหนึ่งที่เรียกว่าให้ธรรมะเป็นทาน เป็นการให้ความไม่ตายเป็นการให้ที่สูงสุด แต่นี้ท่านก็มานั่งประพฤติธรรม เอาสีมาถวายมาทาศาลามาอะไรต่ออะไรเสร็จมีแต่ของท่านผู้นี้คนเดียวคนอื่นไม่ค่อยรู้คนอย่างนี้ก็มีแฝงมาอยู่กับหมู่กับเพื่อนอันนี้คือคนสองตา เพราะฉะนั้นท่านเจ้าภาพทั้งหลายดังกล่าวมานี่ยิ่งคุณแม่ใหญ่ศรีดาพโนนี่แก่ๆ กลัวแต่จะหมดมีโอกาสน้อยกลัวจะหมดเวลาแห่งชีวิตจากบุญจากกุศลทำบุญทีไรไม่ได้ปรารถนาอะไรสาธุ ขอให้มีอายุยืนได้มาฮอดมาถึงปีหน้าเองเลยเด้อให้ผู้ข้าได้มากินมาทานได้มาปฏิบัติธรรม โลกนี้จักไม่ว่าง จากสัตบุรุษผู้ฉลาดในแก่นสารแห่งชีวิต ตราบใดที่คำสั่งสอนของพระพุทธศาสนายังมีหลงมีเหลืออยู่ เราทั้งหลายมานี่นอกจากกระทำประโยชน์ตนแล้วถ้ามองไปไกลๆมันเป็นประโยชน์แก่โลกแก่สังคมแก่ศาสนา ค้ำจุนโลกนี้ให้สงบร่มเย็นอาตมาจึงพูดอยู่ไม่หยุดว่า ปลูกจิตปลูกใจคือปลูกวิญญาณพูดง่ายๆยิ่งพ่อใหญ่แม่ใหญ่แก่ๆเฒ่าๆเว้าซื่อๆว่าบ่ดนก็ตาย พากันตาย ตายก่อนคนหนุ่มละ แต่ตายนั้นมันตายแต่กาย วิญญาณมันไม่ได้ตายด้วยมันก็จะเป็นวิญญาณใหม่มาเกิดอีก มาเกิดอีกก็จะดีไปกว่าเก่าเพราะฉะนั้นมาปลูก ศีลปลูกธรรมใส่ใจก็คือปลูกจิตใจปลูกวิญญาณ จะเกิดใหม่ออกมาเป็นลูกเป็นหลานเป็นบ้านเป็นเมืองที่ดีที่งาม อาตมาจึงเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนก็ต้องพยายาม <coughs> ปลูกจิตปลูกใจพี่น้อง ให้ได้มีโอกาสส่งต่อไปสู่โลกหน้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้เฒ่าผู้แก่นี่รับดูดีๆเถิดเป็นชีวิตช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ กำลังจะเตรียมเดินทางจากโลกนี้ไปสู่โลกหน้าหาเสบียงห่อข้าวห่อน้ำร้านไอ้หนึ่งเซกา มาไม่ได้ก็ฝากมาเอาเอาเงินมาถวายบอกว่าผมจะทำบุญให้ผม วันที่สิบหกให้ผมและครอบครัวทำให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้องมากแล้ว พูดง่ายๆว่าห่อเข่าให้เจ้าของเถื่อตายมือหนีมืออื่นว่าท่าน ในทางพระพุทธศาสนาท่านสอนวิธีทำบุญให้คนเป็นกับคนตาย ถ้าพวกเราเรียกว่าแจกข้าวอุทิศส่วนกุศลให้ผู้ที่ตายนั้นถ้าเรียกว่ามัตตกภัตตัง แต่ทำให้ตนเองหรือทำให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้องที่ยังไม่ตาย ท่านเรียกว่าชีวกภัตตัง ทำบุญอุทิศให้แก่ผู้ที่ยังเป็นเป็นยังไม่ตายให้แก่ตนเองให้แก่ใครก็ได้ ไอ้อย่างคุณโยม แดงจากเมืองชน มาทำสคสให้คุณแม่เอาคุณแม่มาด้วยส่งความสุขให้ทำบุญ สองหมื่นบาทนั้นนั่นคือชีวกะภัตตัง ทำบุญอุทิศให้แก่ชีวิตของคุณแม่ที่ยังอยู่ให้แม่ได้ปลื้มใจไว้ พวกเรามีพ่อพวกเรามีแม่การกระทำเช่นนี้จะไปไหนเสีย จึงเตรียมจิตเตรียมใจเตรียมวิญญาณไว้ปลูกฝังที่จะส่งทอดกันต่อๆไป อันว่าที่จริงแล้วเรื่องของทรัพย์สมบัติในศาสนานี้ นี่ก็มีอีกแล้วคุณแม่จอมศรีหานมนตรีพร้อมน้องและลูกๆจองบริจาคค่าอาหารผู้ใฝ่ธรรมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นจำนวน หนึ่งหมื่น บาทบ้านหนองห้างกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ พี่น้องผู้ไทยบ้านหนองห้างกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์เฮาเพิ่นก็มาน้ำหมู่อยู่ได้เพิ่นน่ะอดเอาบ่เว้าย้านเขาฮู้จักว่าเป็นผู้ไทยเพิ่นว่า ผู้ไทยแห่งดีแท้เฮาเป็นผู้ไทยเด้ เมืองนี้มีหลายเผ่าหลายพันธุ์แต่จิตใจนั้นรวมกันเป็นหนึ่งเดียวที่พระพุทธศาสนา